ในกระเป๋าเนี่ยผมมีของไฮเทค
มีอะไร
in trend อีกอย่างหนึ่ง
อะไรมือถือ
นี่ครับ
หน้าตาเหมือนมือถือ
ไม่ใช่เครื่องช็อตไฟฟ้าไม่ใช่มือถือ
ตือ
อ๋อโอเค
แต่ว่าน่าคุณโปรไก่คนคุ้นเคยนะครับเพราะว่าเป็น
ทราบแล้วอืม เคยใช้มาก่อนแล้ว
อุปกรณ์ที่ไฮเทคมาก
อ๋อผมเคยเห็นผมเคยไปเล่น
เคยใช้มาก่อนแล้ว
นะ
อยู่หน้ารถกอล์ฟเลยที่เมืองนอกมีไม่มีแคดดี้ตีคนเดียวตีเองกบเองต้องดูไอ้เครื่องนี้ช่วย
ครับ
โอ้โหน่าสงสารนะฮะทุกอย่างทำเองหมด
ใช่ทำเองหมด
แต่ก็มีเครื่องนี้ช่วยได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็น
ใช่
G-Call Pro หรือว่าเป็นเรียกว่าเป็น GPS
อืม
Layout Yardage ซึ่งช่วยนักกอล์ฟเนี่ยโอ้โหหาพิกัดระยะต่างๆเนี่ยโปรไก่เคยใช้อธิบายสั้นๆสักนิดเลยครับว่าตัวนี้มันใช้งานยังไง
ง่ายง่ายมากง่าย ตัวนี้เนี่ยก็คือในนี้มันจะมีซอฟต์แวร์มีโปรแกรมของสนามกอล์ฟเยอะแยะมากมายในเมืองไทยก็จะว่า100
โอ้
กว่าสนามนะครับ
ในเมืองไทยก็
ในเมืองไทยเนี่ย100 กว่าสนามที่เขามีซอฟต์แวร์ที่อยู่ในนี้
เยอะมาก นะ100 กว่าสนามตีวันละสนามก็โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ครึ่งปีแล้ว
ครับเอาเป็นว่าตัวนี้ถ้าใช้เนี่ยเราก็จะไปถึงสนามเราก็จะเปิดพอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องเนี่ยก็จะหาสัญญาณเอง
เอายิงสัญญาณขึ้นดาวเทียมไปเลย
ดาวเทียม เราก็หาว่าตอนนี้อยู่ในไหน
อ๋อเดี๋ยวนี้คนเราจะตีกอล์ฟต้องรบกวนดาวเทียมแล้วเหรอครับ
ใช้ได้เลยครับดีมากสะดวกมากมาย
อ๋อ
แต่ถ้าดาวเทียมโดนซื้อไปแล้วทำไงครับ
อม
ก็เหลือแต่ดาวจริงนะครับ
ดาวจริงโอ
เพราะดาวเทียมโดนซื้อไปแล้ว
โอเค
ครับ
อ่ะตัวนี้นะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยเราเปิดเสร็จพอเราเจอหลุมปุ๊บถ้าเราไปอยู่ในแท่นทีหลุมหนึ่งเขาก็จะบอกเลยว่าที่หลุมเราจะตีเนี่ยนี่คือหลุมหนึ่งระยะเท่าไหร่ จากที่เรายืนอยู่เนี่ยระยะ280หลามีบ่อทราย ใช่ไหมครับถ้าเราตีตกทรายอ่ะระยะนั้นพอดีเราก็ต้อง
ฮะฮะ ครับ
ลองตีหัวไม้สามไหมตีแค่ก่อนหน้าทรายแล้วก็ไปวางหลัง
ครับ ครับ อ๋อเพราะมันจะมีเรื่องของจุดวางการวางแผนเล่นเนี่ยจะง่ายมากเพราะ
จุดตกของลูก
ง่ายมาก
เห็นหมด
งั้นปกติเราไปตี blind shot เราก็ไม่รู้ว่าไอ้หลุมข้างหน้าเนี่ยที่เรา tee off ไปมันมีอะไรมีน้ำมีทรายอยู่ตรงไหนงั้นตรงนี้จะช่วยได้เยอะมากสำหรับสนามกอล์ฟที่ท่านนักกอล์ฟไม่เคยไปเล่น
อ่า
แล้วความแม่นยำล่ะครับ
นะครับ
ความแม่นยำเนี่ยโอ้เ
ก็ สูงมากครับสูงมาก
เขาการันตีได้กี่เปอร์เซ็นต์
ขาบอกว่าเครื่องคาดเคลื่อนเนี่ยไม่จากดาวเทียมนะฮะ
จากดาวเทียม
มาถึงจุดที่ตีเนี่ยคาดเคลื่อนไม่เกิน5 หลา
5 หลาโ
ครับ
5 หลานี่คือผมเดินไป5 ก้าวเอง
อ้ยนิดเดียวเอง 59เอง ใช่
อืม
นิดเดียว
แสดงว่าผมคาดเคลื่อนแล้วผมจะยิงธงนี่ผมพลาดอย่างมากก็พัด5 หลา
5 หลา
สำหรับการเล่นที
ที่สมบูรณ์แบบ
่สมบูรณ์แบบนะมันก็ต้องมีข้อมูลที่สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยช่วยให้นักกอล์ฟตีได้
ดีมากดีมากครับ
แม่นยำมากขึ้น
แต่ต้องก็ระวังนิดนึงนะครับเล่นกับกวนเพื่อนเดี๋ยวบางคนเพื่อนไม่ให้เอาไปใช้
ไม่ยอม
อ๋อเหรอฮะแอบไว้ในกระเป๋าแล้วแบบเหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำ
อ่า ต้องแอบครับปกติถือร่มไปก็ต้องไปแอบดูว่าระยะตรงเนี้ยอยู่หน้ากรีนเท่าไหร่
ต้องแอบทำท่าโทรศัพท์ป่ะ
แล้วเราเห็นปุ๊บใช่ไหมแอบโทรศัพท์ไว้ก่อน
โทรศัพท์
เรามาดูปุ๊บเราฮัลโหลอะไรนะแล้วรู้ระยะเสร็จแล้วเราก็เล่นตามนั้น
ขี้โกงใช้ได้
นะครับ
จริงๆแล้วผมไม่อยากบอกเลยผมไปออกรอบกระโปรงไก่หลายรอบผมก็ไว้ในกระเป๋านะเขาไม่รู้
อ๋อนี่เองวันหลังไม่ต้องชวนให้เอาอาการเนี่ย
ไม่น่าผมยิงโป๊ะโป๊ะเข้าธงตลอดแต่ชนธงกระเด็นตกกี
ครับ ครับ
ครับก็ในส่วนของไอ้เครื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะนำเสนอในรายละเอียดเนี่ย สักเล็กน้อยให้เพื่อเป็นน้ำจิ้มในช่วง in trend ของเรานะครับให้ท่านนักกอล์ฟได้ลองศึกษากันแล้วเผื่อจะไปลองใช้ดูบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับเราเนี่ยก็ผมว่าเป็นเครื่องช่วยการเล่นกอล์ฟที่ดีและที่สำคัญนะครับโอ้โหสำหรับอุปกรณ์ไฮเทคแบบนี้เรา มีมาให้ท่านผู้ชมด้วย
มีแจกด้วย
เครื่องนี้เป็นหมื่นนะครับ
แจกก็
12,500 บาทโดยประมาณนะโดยประมาณนะผมไม่ได้เช็คราคานะแต่ว่าผม
อ๋อหรือว่าขาย
ครับ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ย เราจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยส่งคอมเมนต์รายการในช่วงเวลาช่วงต่างๆของเราในตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับส่งมาคอมเมนต์นะครับแล้วเราจะมีการจับฉลาก มอบเครื่องนี้ครับ
ผู้โชคดีว่างั้น
อาหาผู้โชคดี
อาจจะได้เครื่องนี้ไปใช้
โอ้รับรอง
ต้องเป็นคอมเมนต์ที่ดีด้วยสิครับ
นะครับ
แล้วอย่างโปโอโปไก่ไม่ได้นะครับเราไม่
ให้ลูกชายได้ไหม
ให้ ลูกชายก็ ต้องเป็นผู้ชมนะถ้าเป็นผู้ชมยอม
ผู้ชม ยอม
โอเค
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยเป็นพรีเซนเตอร์พัดเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นไหมคะ
เห็นเลย
อันนี้อากาศร้อนต้องใช้พัด
ครับแอร์ไม่ต้องนะ
แต่ แอร์ไม่ต้อง
เพราะมีพัดอยู่ในมืออยู่แล้ว
โอ้โหนี่โปรเรา advance ค่ะมีฮาด้วยนิดนึงโอเค
แต่วันนี้เราไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องพัด
อ่ะเราพูดถึงเรื่อง
วันนี้เรามาพูดถึงอุปกรณ์อะไรที่ in trend เกี่ยวกับทำให้นักกอล์ฟเนี่ยสามารถเอาอุปกรณ์ไปใช้แล้วมีประโยชน์กับนักกอล์ฟอย่างเช่นในมือของโปรนี่
เรียกได้ว่า ใช้แล้วหล่อเลยเหมือนโปเลย
ยังไม่รู้นะตกลงพอรู้ไหมมันคืออะไร
คืออะไรคะคบเพลิงหรือเปล่า
ดูหน้าตาก็ไม่ใช่นะอันนี้เนี่ยเราเรียกอุปกรณ์สำหรับซ้อม Impact ก็คือการช่วงจังหวะในการเข้าตีลูกนะครับยี่ห้อก็คือ
อื ม
Hole in One หรือชื่อของมันก็คือ
อืม
Impact Swing Trainer นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานอะไรบ้างและสามารถช่วยนักกอล์ฟยังไงให้พัฒนาการเล่นให้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวโปรสาธิตให้นิดนึงโอเคจะอยู่ใกล้ๆไหม
อ่า ค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะให้หนูดึงตรงไหนดีคะ
เอาตรงเอาแบบโดนไหมหรือว่าไม่โดนถ้าไม่โดนต้องขยับไปอีกนิดนึง
ถ้าโปอยากเห็นหน้าหนูสวยๆอย่างนี้โปต้องให้หนูหลบ
โอเคงั้นหลบไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวโปรสาธิตให้ก่อนนิดนึงนะครับ
ไปเอง ค่ะ
ท่านนักกอล์ฟครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถมันจะมีตัวเลขนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขเริ่มตั้งแต่25 หลานะครับ
ค่ะ
40 หลา 65 หลา
ค่ะ
80 หลาไล่ไปถึง280 หลาเลย
โอ้โห
นั่นก็คือสมมุติถ้าเราต้องการที่จะสวิงสมมติผมต้องการสวิงที่40 หลาระยะ40 หลาเนี่ย
ค่ะ
เราต้องใช้จังหวะที่นุ่มนวลไม่เร่ง
อืม ค่ะ
ไม่เข็นนะครับเดี๋ยววงสวิงเดี๋ยวโปรสาธิตให้ดูก่อน
ค่ะ โอเค
ถ้าทำถูกจะมีเสียงติ๊กออกมา
ติ๊ก
เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวสวิง
ไม่แตกติ๊ก โอเค
เราไปทางด้านนี้ดีกว่าสวิงให้ผู้ชมได้เห็นด้วยนะ
อ่ะ
เราจดไม้ก่อนนะครับขึ้นไม้สวิง
จับไม้ก่อนนะคะ ปึ๊บให้อ๋อนี่ไงเสียงดังเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เห็นนะได้ยินเสียงไหม ดูอีกทีหนึ่ง
อาจจะฟังไม่ชัดนะคะ นะ
เห็นไหมครับ มันมีเสียงจังหวะตรงนี้เนี่ยผมตีประมาณระยะอย่างเงี้ยระยะ40กว่าหลา
40หลา
สมมติถ้า100หลา
ค่ะ
สมมติเราปรับมา110หลานะครับเราขึ้นเหมือนเดิม
ค่ะ ฝึบ
อุ้ยไม่มีเสียง
เออทำไมไม่มีเสียง
ตีเบาไป
อ๋อ
แปลว่าถ้าหลับ110หลาเราก็ต้องเร่ง speed ความเร็วของวงสวิงเนี่ย
อืม
ให้เร็วมากขึ้นเราก็ต้องเพิ่มจังหวะการเล่นใหม่
ให้เร็วมากขึ้น อ๋อแต่ว่าจะมีเสียงถ้ามีเสียงถือว่าถูกต้องใช่ไหมคะ
เห็นไหม มีเสียงออกมาถูกต้องแต่เสียงเนี่ยมันก็มีจังหวะการบอกของเสียงด้วยถ้าเสียงเนี่ยถ้าจังหวะที่เรา
ค่ะ
Impact เนี่ยถ้าเสียงมันมาดังตรงช่วงจังหวะตรงจุดต่ำสุดเนี่ย
ค่ะ
ก็ถูกต้องไม่ใช่ไปสวิงเสร็จแล้วไป ไปหนักตรงนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการฝึก
อ่ะ ไม่ใช่
Impact ได้ดีมากเลยท่านนักกอล์ฟลองดูนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลองหาซื้อได้นะครับจาก pro shop หลายที่หรือว่าจะติดต่อทางรายการก็ได้นะครับดูว่าจะสามารถซื้อหาซื้อได้ที่ไหน
ค่ะ หรือว่าไปที่บ้านโปไก่ก็มีค่ะ
มีครับมีอันเดียวไม่ได้ขายหรือว่าก็ลองติดต่อดูนะครับรายละเอียดด้านล่างนะครับลองดูนะครับว่าสามารถหาซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ได้
ค่ะ
Okay, Coconut Man, Moonheads.